สวัสดีครับแฟนมวยทุกๆท่าน คลิปนี้ครับก็จะมาให้ข้อมูลทัศนวิจารณ์ฟันธงล่วงหน้า ศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน 2567 จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD หมายเลข 33 เริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาเที่ยง 15 นาทีเป็นต้นไปนะครับ จัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่ เปิดหัวรายการ เป็นคู่ชิงอันดับ 3 มวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ 6 เพชรเจ้าพระยาศิษย์กำนันหนึ่ง พบกับรักชุมพร ท่าไซยาศักดิ์พิกัด 120 ปอนด์ คู่ที่ 2 เป็นการชิงชนะเลิศ มวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ 6 รักดินแดงทีเด็ด 99 พบกับชาติพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซค์พิกัด 120 ปอนด์ คู่ที่ 3 คู่เอกนามรายการ แมมมอส สอสลาชีพ พบกับจรัสชัย ปอปัญญวัฒน์พิกัด 131 ปอนด์ และคู่ที่ 4 เพชรอันวาอีเกิลมวยไทย พบกับวาซอฟอิน มาเลเซีย พิกัด 113 ปอนด์ มาดูคู่ที่ 1 เปิดหัวรายการ เป็นการชิงอันดับ 3 มวยรอบท็อปวัน มวยมันพันดุครั้งที่ 6 เพชรเจ้าพระยาศิษย์กำนันหนึ่ง พบกับรักชุมพรท่าไซยาศักดิ์พิกัด 120 ปอนด์ มาดูที่มุมแดงเพชรเจ้าพระยาศิษย์กำนันหนึ่ง หรือว่าเพชรเจ้าพระยาสจปิกอุทัย นักชกวัย 17 ปีจากจังหวัดชัยนาท สูง 172 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 56 กิโลกรัม เป็นมวยขวารูปร่างสูงยาวอาวุธครบเครื่อง ประเภทเปิดเกมเตะขวาต่อยขวา ขวางเสียบขวางแทง สูงยาวเข่าดีหมัดศอกคม เป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรง ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์กำนันหนึ่ง จังหวัดชัยนาท ผลงาน 3 ไฟต์ล่าสุดที่ทำไว้ ชนะคะแนนกฤษมณีสวนจากคาเฟ่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย แพ้น็อกยก4ชูทรัพย์สอสละชีพที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ไฟต์ล่าสุดแพ้น็อกยก 3 ให้กับรักดินแดงทีเด็ด 99 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกรักชุมพรท่าแซยาศักดิ์นักชกวัย 28 ปีจากจังหวัดชุมพร สูง 163 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 57 กิโลกรัม เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง ประเภทเตะซ้ายต่อยซ้าย เตะต่อยแรงหมัดสวนศอกสวนอันตราย เก๋าเกมเป็นมวยฝีมือดี ซ้อมอยู่ที่วิทยาลัยพละจังหวัดชุมพร ผลงาน 3 ไฟต์ล่าสุดที่ทำไว้ ชนะคะแนนชูทรัพย์สอสละชีพที่เวทีมวยราชดำเนิน ชนะคะแนนเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนให้กับเพชรจักรจันทร์ช.5 พยัคฆ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมาสำหรับมวยคู่นี้เป็นการชิงอันดับ 3 มวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ 6 เพชรเจ้าพระยาศิษย์กำนันหนึ่งหรือว่าน็อตใหม่ศิษย์กำนันหนึ่งเป็นนักมวยรุ่นน้องเป็นมวยสูงยาว ประเภทดักเสียบดักแทงเข่าแหลมแทงจุกศอกระยะประชิดนี่ถือว่าอันตรายมาก ซึ่งไฟต์ล่าสุดแพ้น็อกให้กับรักดินแดงมาในนัดตัดเชือก รักชุมพรเป็นนักมวยรุ่นพี่ วันนี้มาเข้าเวรแทน ชิงอันดับ 3 ปกติจะเป็นสิงห์มณีที่จะต้องมาชิงกับเพชรเจ้าพระยา มวยซ้ายฝีมือดีสำหรับรักชุมพร ประเภทเตะซ้ายต่อยซ้าย หลักเหลี่ยม IQ มวยดี กระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่า คู่นี้ก็ซ้ายกับขวาสดบทเก๋า สดอยู่ที่เพชรเจ้าพระยา เก๋าเกมกระดูกดี ซ้ายจัดจ้านอยู่ที่รักชุมพร คู่นี้ชอบไปที่รุ่นพี่รักชุมพรท่าไซยาศักดิ์จังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้าย ฝีมือต้นๆจะนำไปก่อนเป็นมวยตั้งรับจับทาง ในก็มีขวางแทงสู้การเตรียมตัวไฟนี้อาจจะดูเป็นรอง แต่ว่าได้กระดูกมวยได้ลูกเก๋าเกม ส่วนเพชรเจ้าพระยาไฟล่าสุดได้แผลเจ็บตัวมาในไฟที่แล้ว ชอบไปที่รักชุมพรท่าสยาศักดิ์ไฟนี้จะเอาชนะเพชรเจ้าพระยาไปได้สำหรับคู่ชิงอันดับ 3 มวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุ
มาดูคู่ที่ 2 เป็นคู่ชิงชนะเลิศมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ 6 รักดินแดงทีเด็ด 99 พบกับชาติพยัคฆ์ลานนา วอเตอร์ไซด์พิกัด 120 ปอนด์มาดูที่มุมแดงรักดินแดงทีเด็ด 99 หรือว่ารักดินแดงศักดิ์รุ่งเรือง นักชกวัย 18 ปีจากจังหวัดมหาสารคาม สูง 175 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อย 60 กิโลกรัม เป็นมวยเข่าสูงยาว ประเภทขวางเสียบขวางแทง หมัดศอกแรงกล้าแลกกล้าสวน บูดูดัน ซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ด 99 ผลงาน 3 ไฟต์ล่าสุดที่ทำไว้ ชนะน็อกยก 4 สั่งรบทอไกรเนตที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ชนะน็อกยก 4 ขจรศักดิ์ศรีโอปอนที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ไฟต์ล่าสุดชนะน็อกยก 3 เพชรเจ้าพระยาสิทธิ์กำนันเหน่ง ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกเป็นชาติพยัคฆ์ลานนา วอเตอร์ไซค์นักชกวัย 17 ปีจากพัทลุงสูง 172 เซนติเมตร เป็นมวยขวาอาวุธครบเครื่อง ประเภทเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทง วงในก็มีปล้ำรัดมัดตีในแข็งแกร่ง ประเภทฝีมือได้ เข่าได้ เป็นมวยฟอร์มสด มวยคู่นี้เป็นนัดชิงชนะเลิศมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ 6 ชิงเงินรางวัลมากถึง 600,000 บาท รักดินแดงก็เป็นมวยเข่าดุดัน ประเภทเปิดเกมเดินเสียบเดินแทง เข่าในแข็งแกร่งแข็งแรง หมัดหนักศอกแรง เตะขาต่อยหมัด อาวุธหนักแรงทุกลูกเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจดี ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ด 99 มีคุณโอม MBK ให้การสนับสนุน ส่วนคู่ชกเป็นชาติพยัคฆ์ลานนา วอเตอร์ไซด์ประเภทอาวุธครบเครื่อง นอกได้ในดี ช่วงหลังสภาพร่างกายดีมาก ชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยถือว่าน่าเสือดีมาก เกมที่เบียดเบียดเกมที่สูสีไม่เคยแพ้ใครสำหรับชาติพยัคฆ์คู่นี้สดเจอสดแลกกันมันดูเดือดเลือดท่วมจอแน่นอน เป็นคู่ชิงแชมป์มวยรอบ เงินรางวัลก็มากสู้กันเต็มที่น้ำมันหมดก็ต้องตะแคงถังสู้ ชอบไปที่มุมแดงชอบไปที่รักดินแดงทีเด็ด 99 เข่าในแข็งแกร่งระยะประชิดมีศอกที่อันตราย เบียดไปเบียดมาอาวุธทีต่อที ท้ายท้ายเกมยาวหัวจิตหัวใจของรักดินแดงจะดีกว่า ต้นต้นมีลุ้นนับลุ้นน็อก ท้ายท้ายเข่าในก็ดูแข็งแกร่ง ไฟนี้จะเอาชนะชาติพยัคฆ์ลานนา วอเตอร์ไซด์คว้าแชมป์มวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ 6 ไปครองได้สำเร็จสำหรับคู่ที่ 2 ของรายการศึกเจ้ามวยไทย มาดูคู่ที่ 3 ศึกจ้าวมวยไทย คู่เอกนำรายการสอสละชีพ พบกับจรัสชัยปอปัญญาวัฒน์พิกัด 131 ปอนด์มาดูที่มุมแดงแมมมอสสอสละชีพ นักชกวัย 18 ปีจากสระบุรี 172 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 62 กิโลกรัม เป็นมวยเข่าสูงยาว ประเภทเข่าในแข็งแกร่งเป็นมวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรง ซ้อมที่ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกุมภกัน จังหวัดสระบุรี ผลงาน 3 ไฟต์ล่าสุดที่ทำไว้ ชนะคะแนนเหนือเพชรทีเด็ด 99 ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมือง ชนะคะแนนไพโรจน์น้อยศรีสุริยันโยธินที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟต์ล่าสุดชนะน็อกยก1คอปเตอร์สอสมหมายที่วันลุมพินีเมื่อวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกจรัสชัยปอปัญญวัฒน์นักชกวัย 16 ปีจากจังหวัดตรัง สูง 176 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 62 กิโลกรัม เป็นมวยเข่าสูงยาว ประเภทขวางหน้าดันแทง เข่าแหลมแทงจุก หมัดศอกคมเป็นมวยฟอร์มสด ซ้อมที่ค่ายพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ผลงาน 3 ไฟต์ล่าสุดที่ทำไว้ ชนะคะแนนราชศักดิ์ทีเด็ด 99 ที่เวทีมวยราชดำเนิน ชนะน็อกยก 3 น้ำพองน้อยสอสมหมายที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนศิลาเงินลานนาวอเตอร์ไซค์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย เมื่อวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมาสำหรับมวยคู่นี้เข่าเจอเข่า สดเจอสดประเภทสูงยาวเข่าดีด้วยกันทั้งคู่ แมมมอสเป็นรุ่นพี่ประเภทเข่าในแข็งแกร่ง เปิดเกมปล้ำรัดมัดตี เป็นมวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรง ไฟต์ล่าสุดไปชนะน็อกยก1คอปเตอร์สอสมหมายที่วันลุมพินี คว้าโบนัสเงินรางวัล 350,000 บาทมาได้ แมมมอสเป็นมวยเข่าล้วนๆ วันนี้ก็ถือว่าปล่อยเวทขึ้นมา 131 ปอนด์ ล่าสุดนี่ชกไว้เพียงแค่ 126 ปอนด์ ปล่อยเวทมาถึง 5 ปอนด์ ส่วนคู่ชกจรัสชัยปอปัญญาวัฒน์เป็นมวยฟอร์มสดประเภทมวยเข่า ขวางหน้าดันแทงมีศอกที่อันตราย 8 ไฟต์หลังชนะมารวด คู่นี้เข่าเจอเข่า ชอบไปที่จรัสชัยปอปัญญาวัฒน์ดูว่าช่วงหลังร่างกายจะดีกว่า ดักเตะดักเสียบดักแทงอาวุธดูหลากหลายกว่า เบียดปะทะอาวุธทีต่อทีเวท 131 ปอนด์จรัสชัยจะได้เปรียบ แมมมอสถือว่าปล่อยเวทขึ้นมาครั้งแรกเวทยังไม่เต็ม ไฟต์ล่าสุดนี้ชกไว้เพียงแค่ 126 ปอนด์ ปล่อยเวทขึ้นมา 5 ปอนด์ รูปร่างอาจจะใกล้เคียงกัน แต่ว่าเวทปะทะจรัสชัยจะได้เปรียบ ชอบไปที่จรัสชัยปอปัญญวัฒน์ดูสดกว่าเวทปะทะได้เปรียบ ไฟต์นี้จะเอาชนะแมมมอสสอสละชีพไปได้แบบสนุกสำหรับคู่เอกนำรายการ
มาดูคู่ที่ 4 ในรายการ เพชรธันวาอีเกิลมวยไทย พบกับวาซอฟฟิน มาเลเซีย พิกัด 113 ปอนด์ มุมแดงเพชรธันวาอีเกิลมวยไทย หรือว่าเพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทย นักชกวัย 21 ปีจากจังหวัดพังงาสูง 168 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 54 กิโลกรัม เป็นมวยเข่าแข็งแรง ประเภทเปิดเกมปล้ำรัดมัดตี เข่าในแข็งแกร่ง เตะขวาต่อยขวาอาวุธหนักแรง ซ้อมที่ค่ายมวยอีเกิลมวยไทย จังหวัดภูเก็ต สถิติ 3 ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนจิ๊กซอว์สิทธิ์ไทยแลนด์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์เมื่อเดือนตุลาคมปี 66 ชนะน็อกยก 3 ปลายฟ้าสอแสงชัยที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ 13 เดือนกรกฎาคมปี 66 ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนเด่นผาด่าง แดงรสดีที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตที่ 23 สิงหาคมปี 66 หายไป 1 ปีสำหรับเพชรธันวา ส่วนคู่ชกเป็นวาซอฟฟินมาเลเซียนักชกวัย 22 ปีจากประเทศมาเลเซีย สูง 166 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อย 58 กิโลกรัม วาซอฟฟินเป็นมวยฝีมือมวยขวา ประเภทเตะขวาต่อยขวา เตะต่อยแรง หมัดศอกคมอาวุธมีทุกลูกเป็นมวยฟอร์มสด ซ้อมที่ค่ายมวยเดชรัตน์มีพี่หลวงคนเดิมดูแลการฟิตซ้อม ล่าสุดที่ชกไว้เตะก้านคอชนะน็อกยกที่ 1 ตะวันฉายอัปเปอร์คัตมวยไทย ที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศดอนเมือง เมื่อที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมาสำหรับมวยคู่นี้สดบทเก๋า เพชรธันวานี่ก็เป็นมวยเข่า ประเภทแข็งแรง ช่วงหลังก็จะชกอยู่ในศึกสายของเพชรยินดี เรียกได้ว่าการผ่านมวยดีกว่าเยอะ แต่ว่าข้อเสียคือหายไปนานหายไปปีกว่า สภาพร่างกายนี่จะเป็นรองสำหรับเพชรธันวา ส่วนคู่ชกวาซอฟอินเป็นมวยฟอร์มสดจากประเทศมาเลเซีย ประเภทฝีมือเตะต่อยแรงอาวุธหนักอาวุธคม ได้สดได้สภาพร่างกายดีกว่า มวยคู่นี้ก็สดบทเก่าอีกคู่ ชอบไปที่มวยฟอร์มสดวาซอฟอิน มาเลเซีย สภาพร่างกายดีกว่า ฝีมือต้นๆก็ได้เปรียบอาวุธหนักอาวุธแรง มีลูกที่เด็ดที่ขาดมากกว่า เตะขาต่อยหมัดฟันศอก อยู่ในช่วงที่กำลังสดกำลังมั่นใจ กระดูกมวยการผ่านมวยเป็นรอง เก็บตัวฝึกซ้อมค่ายเดชรัตน์การฟิตซ้อมเชื่อถือได้แน่นอน วาซอฟฟินมาเลเซียสดกว่า ไฟต์นี้จะเอาชนะเพชรธันวาอีเกิลมวยไทยไปได้สำหรับคู่ปิดท้ายรายการ ขอบคุณที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ